โอ้อะไรเนี่ย ได้ยินเสียงอะไรไม่ได้เลย อ๋อ <laughs> อ๋อ เห็นอาดำเหรอ เห็นอาดำเหรอ อืม โอ้ยดุจังเลยนะเราเนี่ยอ่ะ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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห ดูสิ ขนข้างหลังนี่ขึ้นเต็มเลยนะ ใช่เปล่า ฮะใคร ใครอยู่ข้างนอก ใครอยู่ข้างนอกดูสิ ไหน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 ไปหาดูสิ ไปดูซิว่าอยู่เปล่าอยู่ไหน อยู่ไหน ฮะอยู่ไหน เออ ต้องล็อกประตูไว้นะ เดี๋ยวมันผลักออกไปยุ่งเลย เออ เนี่ยไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ยังยังเดี๋ยวแป๊บนึง ยังไม่ได้เวลา เออ กินให้เวลาเป็นเวล่ำเวลาซะมั่ง ไอ้ใหญ่เอามั่งเหรอ ไอ้ใหญ่จะเอากับเขาด้วยไหม อ่า อืม นู่น น่ะน่ะน่ะ โอ้ไม่ได้เลย ได้ยินเสียงใครก็ไม่ได้น่ะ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 เอาแล้ว เอาแล้ว อืม ใครพูดก็ไม่ได้นะ น่ะ วิ่งหาเชียว อืม ฮะ สองโมง น่ะ โอ้นี่นี่ฝีมือใครเนี่ย ใครขุดเนี่ย ฝีมือใคร <laughs> เพื่อนเพื่อนดูรูเบลอเลย ใครขุดเนี่ย จะเข้าไปนอนข้างในไง เพื่อนเพื่อนดูดิโอ้ไอหมานี่มันขุดซะ บูมเผลอแป๊บเดียวมันขุดรูเบลอเลยอะ ให้ได้เรื่องเลยมันไปขุดหาอะไรเนี่ย ขุดหาอะไรลูก ขุดหาอะไรลูก ขุดหาอะไร บอกแม่สิ เออ โอ้โห ใครซื้อมาเนี่ย ใครซื้อปลาเส้นมา โอ้ พอบอกปลาเส้นนี้ทันทีเลยนั่นน่ะ เอ๊ะเป็นตาเราอย่าเพิ่ง เนี่ยกินไปยังน่ะ โอ้กินไปหนึ่งถุงแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ ร้องขอจะกินอีก ใช่ไหม อุ้ย กินไปแล้วนี่ แม่จะสั่งอยู่เนี่ย ยังไม่ได้สั่งเลยอ่ะ อยากกินนม อยากกินนมเหรอลูก อืม เดี๋ยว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 ไว้แม่สั่ง แม่สั่งเฉพาะของหมานะ อันนี้มันเป็นของคนที่ซัวกินไม่ได้ ต้องเป็นเฉพาะของหมานะ เออ รู้บ้างสิ พ่ออย่าซิซัวซื้อ หมามันก็มีของหมา ดูความน่ารักมันเพื่อนๆ อยากกินขนม เออทำหน้าสวยๆก่อน ทำหน้าสวยๆก่อน ทำหน้าสวยๆเป็นไหมอืม เออ นั่นน่ะสิ จะกินข้าวเหรอ โอ้ เดี๋ยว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 แป๊บนึง เวล่ำเวลามั่งตาสามโมงถึงจะกินนี่มันเพิ่งกี่โมง โอ้อีกแป๊บเดียว อีกแป๊บเดียว อีกแป๊บเดียว เดี๋ยวค่อยกินนะ เดี๋ยวค่อยกินนะ อันนี้มันไม่ใช่ข้าว มันเป็นขนม เอ๊นะ รู้เปล่า อะไร จะกินเหรอ อืม โอ้ ซื้อมากี่ห่อ นั่นน่ะสิ ห่อหนึ่งกระจิตเดียว นะ ห่อหนึ่งกระจิตเดียวใช่ไหม เพื่อลูกพอซื้อให้ได้ใช่ไหมครับ โอ้โห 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 เอานะ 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 ขอแล้ว ขอแล้ว ทำไงดี ไม่ได้กินใจจะขาดแล้วนะ เอาไง เอาไง อ่ะ อ่ะ โอเค โอเค กินก็กิน